ปิดตำนานรัก 10 ปี
ค่ะ
ของสาวปรางกับหนุ่มโต้งทูพีค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็รู้ข่าวแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยส่อแววเลิกอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ล่าสุดก็มีการประกาศว่าเออเลิกจริงๆ
confirm เลยว่าเลิกแน่นอน
confirm แต่สงสัยนะฉันสงสัยไงว่าทำไมเขาถึงเลิกกันล่ะเขาไม่ต้อง10 ป
ทุกคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่รวมถึงว่ามีใครมาทำให้รักสะดุดหรือเปล่า
ี ค่ะ ใช่
ทีนี้ล่าสุดนะเราไปเจอสาวปรางที่งานแถลงข่าวของคาซาเต้แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่พลาดเลยที่จะไปจ่อไมค์อัปเดตข้อเท็จจริงให้หายสงสัยกันทีนี้เจ้าตัวนะก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเนี่ยระหว่างโต้งทูพีเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว
อ๋อ ก็คือสถานะตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะมีการพูดคุยตัดสินใจกันมายาวนาน2 เดือนแล้ว
ก็แสดงว่าต้องตัดสินใจอย่างยาวนานเหมือนกันนะ
ใช่ก็คือต้องยอมรับเลยว่าเนี่ยพอจากเปลี่ยนจากแฟนพอพูดถึงเรื่องการแต่งงานเนี่ยมันก็มีเรื่อง detail ละเอียดยิบย่อยมากขึ้นเนาะ
เข้าใจ
ทีนี้ก็ต้องทบทวนจุดประสงค์หลายๆอย่าง
ค่ะ
ทีนี้ไม่ได้มีฟางเส้นสุดท้ายตามข่าวใช้ชีวิตเนี่ยไม่มี
คือ ไม่ได้มีฟังท้ายสุดท้ายแบบเรื่องความอดทนอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ใช่อ๋อเป็นเพื่อนที่ดีเป็นแฟนที่ดีกันมาตลอดเลยแต่ถือว่าเหตุผลเนี่ยไม่สามารถอธิบายเป็น
ค่ะ
detail ได้
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเธอแล้วก็โต้งด้วย
ค่ะ
ทีนี้เรื่องมือที่3
อันนี้อยากรู้
ไม่มี
อ้าวตกลงไม่มี
ย้ำเลยไม่มี
ไม่มีนะคะตอนแรกทุกคนแบบจับโยงไงว่าแบบเฮ้ยสาวปรางแบบสนิทกับคนนี้หนุ่มโต้งไปสนิทกับคนนั้นหรือว่าจะมีมือที่3หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าอ๋อ ค่ะ ใช่แต่เธอเนี่ยต้องบอกว่าเธอขอโทษจริงๆคือว่าตอนนี้โมเมนต์นั้นเนี่ยคือสภาพจิตใจเนาะแล้วก็สภาพร่างกายด้วยอาจจะไม่พร้อมที่จะออกมาพูดเรื่องนี้
หรือว่าให้ข่าวแต่ว่าล่าสุดก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่3อย่างแน่นอน
ค่ะ ทีนี้เมื่อถามว่าเอ๊ะแล้วมีลุ้น return ไหม
ค่ะ
เธอก็บอกว่าโอ้เราสองคนคุยกันยิบย่อยเรื่องนี้มากแล้วปัจจุบันเนี่ยตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่าแล้วก็อนาคตเนี่ยยังไม่รู้
ก็เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ณตอนนี้ก็คือตัดสินใจว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าแฟนคลับก็ต้องแบบว่าเข้าใจนิดนึงเนาะแล้วก็
เข้าใจในการตัดสินใจของเขานิดนึงทีนี้ก็เธอก็ยังขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ขอโทษที่ทำให้หลายคนเนี่ยเสียใจกับเรื่องนี้แต่อยากให้เชื่อใจว่าเราคิดกันมาแล้ว
เข้าใจ